สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ของหมอโอนะครับ วันนี้เราออกมาถ่ายกันนอกสถานที่นะครับ ตอนนี้อยู่ที่อาคารของอสมทนะครับ เราจะมาทำอะไรกันนั้น เดี๋ยวเราติดตามชมกันดีกว่าครับเขาบอกว่าวันนี้นี่ได้เจอคนที่ไม่คาดคิดแน่นอน เจอกัน ก็นั่นแหละครับ ตอนนี้เราก็ได้แขกรับเชิญมาอยู่ข้างๆเราแล้ว ใครกันเนี่ย คุ้นหน้าคุ้นตากันไหม
หัวสีฟ้าเลย
<laughs> สวัสดีฟ้ามาเลย
<laughs> ส้มมารีค่ะสวัสดีค่ะ
อายาเสียงปรบมือด้วยครับให้กับโซมารีนะครับ วันนี้เราจะมาพูดคุยกันถึงประเด็นว่ามีข้อสงสัยอะไรเกี่ยวกับคุณหมอบ้างเมื่อเราไปเจอคุณหมอในโรงพยาบาล อาจจะไม่เกี่ยวกับเรื่องสุขภาพก็ได้ แต่ว่ามันเป็นข้อสงสัยแต่ให้คุณน้องส้มเนี่ยถามคุณหมอแล้วเดี๋ยวคุณหมอจะตอบจากใจจริง
อืม
ๆ เลยว่า
อืม
ความจริงแล้วมันเป็นยังไง
อืม
นะครับมันจะเหมือนกับที่พวกเราคิดกันจริงๆหรือเปล่า
อ่าฮะ คำถามแรกแรนดอมมาก ถ้าคนกลัวเลือดอยากเป็นหมอเป็นได้ไหม
กลัวเลือดเนี่ยเป็นหมอได้ไหมเอาจริงๆนะครับมันก็เป็นได้
อืม
นะซึ่งก็เคยมีคุณหมอหลายคนเหมือนกันทั้งเพื่อนทั้งรุ่นพี่นะครับที่เป็นคุณหมอนี่แหละก็กลัวเลือดเหมือนกันแต่สุดท้ายเขาก็ฝืนใจตัวเองนะครับจริงๆแล้วเนี่ยพอจบไปเป็นหมอถามว่าทุกคนต้องเจอเลือดไหมไม่จำเป็น
เช่น
เช่นอะไรเช่นคุณหมอรังสีครับผม
หมออะไรที่ไม่เจอ อ่าอยู่ห้องเอ็กซเรย์
อยู่ห้องเอ็กซเรย์อย่างเดียวครับวันๆก็ไม่เจอคนไข้เจอก็แค่ตอนที่จะเข็นมาทำCT
อ่า
scan ทำนู่นทำนี่เฉยๆเห็นไหมก็ไม่ต้องเจอเลือดเหมือนกันหรือจะเป็นคุณหมอกายภาพบำบัด
อ่า อื
ก็ได้เห็นไหมก็ไม่ต้องเจอเลือด
ม อย่างนี้ขอรัดเลยได้ไหมอ่ะแบบไม่ต้องเรียน part ผ่าตัดอะไรทั้งนั้นขอรัดรัดไปอยู่แบบว่าห้องรังสีเลยอะไรเงี้ย
<laughs> อันนี้ไม่ได้ไงเพราะว่ามันเป็นพื้นฐานของคุณหมอทุกคนที่จะต้องเรียนให้ทุกอย่างให้มันครบก่อนครอบจักรวาล
ไม่ได้ อ่า อ่าฮะ
นะครับซึ่งเขาบอกว่าระหว่างที่เรียนครอบจักรวาลเนี่ยก็เป็นการค้นหาตัวเองไปด้วยว่าตัวเองควรจะอยู่จักรวาลไหน
มีหลายจักรวาลด้วย
ใช่มีหลายจักรวาล
โอ้โห
นะก็แบบเป็นสูคลอดลูกใครชอบเรื่องสูเรื่องนี้ก็ไปเชิญหรือว่าใครชอบเด็กรักเด็กก็ไปอยู่กับเด็ก
อืม อืม
ชอบผู้สูงอายุก็ไปอยู่อายุรกรรมชอบซาดิสชอบมีดชอบผ่าก็ไปศัลยกรรมอะไรประมาณนั้น
อืม อืม อ่า
นะฮะซึ่งหมอมันมีหลายสายมากมายครับแต่ระหว่างที่เราเรียน6ปีเนี่ยเป็นการค้นหาตัวเองครับว่าเราจะไปอยู่จักรวาลไหนดี
อืม อืมเจอของตัวเองยัง
เจอของตัวเองไหม เจอของตัวเองไหมต้องบอกว่าเจอนะชอบเป็นจิตแพทย์
เออ
ใช่เพราะรู้สึกว่าการที่เข้าไปคุยกับคนที่เขามีโรคเขาอะที่เราไม่รู้ว่าโรคเขาเป็นยังไงอะ
อืม
มันน่าสนุกดีไปนั่งฟังคนเขาพูดอะไรก็ไม่รู้ที่คนมันไม่เข้าใจอะ
อืมอืม อืมอืมอืม
ถามว่าเราเข้าใจไหมไม่เข้าใจเหมือนกันอะแต่ฟังแล้วก็เพลินๆดีอะนะ
แต่แค่ต้องรู้ว่าแบบสุดท้ายคุยกับเขาแล้วคือเขาเป็นอะไรอะไรอย่างเงี้ยใช่ป่ะ
ใช่ซึ่งจริงๆแล้วครับหมอจิตเวชเนี่ยไม่ใช่ว่าทุกคนจะเป็นบ้าอย่างเดียวต้องไปหาหมอนะครับมีความเครียดมีความทุกข์มีอะไรก็ไปปรึกษาคุณหมอจิตแพทย์ได้
อืม อืม
ดังนั้นกลับมาที่เรื่องกลัวเลือดครับ
ครับ
เป็นได้
อืม
นะซึ่งเขาบอกเลยว่าเป็นความรู้เสริมให้เล็กๆน้อยๆกลัวเลือดเนี่ยจะบอกเลยว่ามันเป็นอะไรที่มหัศจรรย์ครับ
อ่ะความมหัศจรรย์ของการกลัวเลือด
ความมหัศจรรย์ของการกลัวเลือดใช่ไหมครับก็คือ ถ้าเทียบกับการกลัวอื่นนะกลัวหมากลัวแมวกลัวแมงมุมกลัวที่สูงกลัวอะไรก็ตาม
อืมอืม
เราจะทำให้ความดันของเราเนี่ยสูงขึ้นปี๊ดปาดมากครับหัวใจจะเต้นรัวๆระทึกใจสังเกตมาว่าเรากลัวอะไรสักอย่างหนึ่งเรารู้สึกใจเต้นตึกตักตึกตัก
โอ้ย กลัวนี้จะแบบได้ยินจนถึงในหัวอะ
เหงื่อแตกใจสั่น
เออ
นี่แหละครับมันทำให้ร่างกายถูกกระตุ้นอยู่แต่ว่าการกลัวเลือดนี่ตรงกันข้ามกับทุกการกลัวซึ่งถามว่ามันเกิดจากอะไรไม่รู้อาจารย์ไม่เคยสอน
อ้าว
ทุกวันนี้ก็ยังไม่รู้เหมือนกันแต่ว่ามันเป็น โรคเดียวครับที่เมื่อกลัวเลือดเนี่ยจะทำให้ความดันเราตกหัวใจเต้นช้าลงเรารู้สึกหน้าซีดหน้าเย็นแล้วก็ล้มตึงเป็นลมไปเลย
นี่เคยล้มตึงมาก่อนตอนปสองจำได้
มันเกิดอะไรขึ้น
คือตอนเด็กๆก็จะแบบว่าใช้ดินสอใช่ไหมแล้วกบเหลาดินสอเนี่ยมันหักอยู่ในกระเป๋าแล้วเหมือนเราควานหาอะไรสักอย่างโดยที่ไม่ได้มองเหลาว่าบาด
มีดกบเหลาเลย
ใช่เราก็เลยลงไปให้แบบว่าหมอที่ห้องพยาบาลให้คุณพยาบาลเนี่ยเขาทำให้ใช่ป่ะเขาก็ทำแผลให้เขาก็กำลังปะปะปะเลยแล้วก็รู้ตัวอีกทีหนึ่งคืออยู่บนเตียงแล้วเจ็บหัวมากแล้วก็มีแอมโมเนียอยู่ตรงจมูก
อืม เดี๋ยวคือเหมือนภาพมันวูบตัดไปเลยตัดฉากไปเลยเหรอ
ไม่รู้เรื่องไม่มีคือแล้วเสร็จแล้วครูที่เป็นพยาบาลเนี่ยเขาก็ถามว่าหนูกลัวเลือดเหรอลูกอะไรเงี้ยแล้วเราก็เลยไม่รู้คือตอนนั้นปสองอะกลัวเลือดคืออะไรเราไม่เข้าใจ
อืม นั่นน่ะสิ
คือเราแล้วรู้ป่ะคือเราไม่รู้ตัวด้วยว่าเรากลัวเพราะว่าณตอนนั้นอะเราก็มองเฉยๆแล้วมันก็ตัดเลยอะมันตัดเลยจริงๆโดยที่เราไม่ได้มีอาการแบบ
อืม
<laughs> อะไรเงี้ยเนี่ยว่า
ใช่อันนี้ยังดีนะที่แบบเป็นลมไปเลยแต่คิดสภาพว่าตอนที่แบบคุณหมอตอนเรียนหนังสือครับประมาณสักปี3เนี่ยมันจะต้องมีการหัดเจาะเลือด
งง อืม อืม
แล้วถามว่าหัดเจาะใคร จับคู่กันกับหมอนี่แหละเจาะกันเอง
อืม
แล้วคิดสภาพดูว่าถ้าเกิดเพื่อนเราเป็นคนกลัวเลือดอะแล้วมันต้องเจาะเราอะมือนอกจากจะสั่นนะเจาะได้ปุ๊บบางคนดึงฟึบฟาบเลือดตาม
อ้าว
คือเลือดขึ้นมาตามสลิงแล้วนะตามหลอดฉีดยาแล้ว แล้วคือแม่งวูบไปเลยอะแล้วคิดสภาพดิว่าเขาวูบแต่เข็มแม่งยังปักคาแขนแล้วอยู่ขึ้นมาเลย
โอ้ย
เป็นอะไรที่สยดสยองมาก
เออแต่เรามีความกลัวอื่น
นะ ใช่
เฮ้ยเรารู้แล้วมันมีความกลัวอีกอย่างหนึ่งที่เราว่ามันทำให้ความดันต่ำเว้ย
กลัวอะไร
กลัวเข็ม
กลัวเข็ม
เพราะว่าเราโดนเข็มแล้วเราจะเป็นลม
จะเป็นลม
จริงๆหรือว่ามันเป็นสิ่งต่อเนื่องจากอาการกลัวเลือดวะ
การกลัวเลือดใช่มันเป็นจริงแล้วมันเป็นการต่อเนื่องกัน
เพราะว่าเราอะ
กลัวเข็มกับกลัวเลือด
คือมีปัญหากับเข็มมากแล้วทุกวันนี้จะภาวนาว่าจะเป็นอะไรก็แล้วแต่อย่าให้ถึงขั้นต้องเข้าโรงพยาบาลแล้วต้องโดนเข็มอะไรเลยก็ตามเพราะว่าถึงแม้จะไม่มองอะเราก็จะหน้าซีดอยู่ดีเมื่อเรารู้ว่ามันมีเข็มเจาะเข้ามาในร่างกายเราแบบไม่ได้เลยอะ
อืม ใช่ เพราะว่าร่างกายคนเราสมองเราเนี่ยมีการรับรู้ครับ
อืม
รับรู้ได้ว่า ถ้าเราโดนเข็มเจาะหรืออะไรบาดคมทิ่มแทงเราจะมีเลือดไหลออกมาแล้วเราจะเจอสิ่งที่เรากลัวใช่มันเป็นสิ่งที่ฝังลึกไปในหัวเรา
มันจะอยู่ในหัว
อือหือ
เฮ้ย
ดังนั้นก็ไม่ต้องแปลกครับว่าการกลัวเข็มกลัวเลือดเนี่ยมันก็เป็นเหตุการณ์ต่อเนื่องกัน
อืม
นะ ประมาณนี้นี่เอง
แล้วทำไมคนกลัวเลือดสมมติถ้าเป็นผู้หญิงทำไมถึงเห็นประจำเดือนแล้วไม่เห็นกลัวเลย
อันนี้ก็ไม่รู้อ่ะไม่ <laughs> อันนี้หมอก็ไม่รู้เหมือนกัน
<laughs> หมอต้องไปหาคำตอบมานะ
นั่นน่ะสิแต่
ทำไมอะทำไมมันก็คือเลือดเหมือนกันแต่ทำไมเราถึงไม่กลัว
นั่นน่ะสิทำไมอาจารย์ไม่สอนเรา
เออวะทำไมวะ
เออถ้าเกิดใครรู้คำตอบเนี่ยอย่าลืมไปใต้คลิปด้วยนะฮะอันนี้ก็อยากรู้เหมือนกันนะอาจารย์ไม่เคยสอนพี่จริงๆนะฮะ
แล้วทำไมเราถึงไม่กลัววะ เออ เออ <laughs>
เอาละครับตอนนี้ก็มาสู่ช่วงคำถามที่2กันกับน้องส้มนะครับมีอะไรจะถามอีกไหมคำถามที่2ของเรา
ซึ่ง คำถามที่สองคือทำไมหมอ ถึง รู้เร็วจังเลยแบบบางทีเวลาเราไปตรวจอย่างเงี้ยหมอตรวจแป๊บเดียวรู้เลยว่าเป็นอะไรเช่นมีอุปกรณ์ประจำตัวหมอใช่ไหมที่เป็นที่ฟัง
ใช่หูฟังของคุณหมอนี่เอง
หูฟั งแล้วก็ฟังหัวใจแบบแป๊บเดียวตรงท้องตรงหัวใจตรงนั่นตรงนี้แล้วก็บางครั้งสมมติเราท้องอืดไปแบบปวดท้องเงี้ยหมอก็มีการเคาะท้องซึ่งฟังเสียงแล้วแบบหมอรู้ได้ไงว่าเสียงแบบก้องก้องอย่างเงี้ยคือปวดแบบไหนหรือแบบ
อืม อืม
ป้องป้องเป็นคือเสียงอะไรอะไรเงี้ย
เข้าใจฮะเข้าใจเป็นคำถามที่ดีนะครับก็ แน่นอนว่าหลายๆคนเนี่ยตอนที่ไปหาคุณหมอเนี่ยต้องเคยเจอเหตุการณ์นี้แหละว่าคุณหมอตรวจเราแค่แป๊บๆ5วิ10วิใช่ไหมคุยไม่กี่คำเอาหูฟังสเต็ตมาวางแป๊บแป๊บเคาะท้องปึกปักปึกปักปุ๊บเสร็จ
ใช่ รับยาค่ะ
กับยากลับบ้านแล้ว
<laughs> แบบฮะ
ใช่ไหมตกลงคือคุณหมอได้ตรวจเราจริงหรือเปล่า
เออ
ใช่ไหมตอบแบบจริงใจไม่ไก่กาเลยนะ ตรวจจริงครับ
นึกว่าจะบอกว่าพวกเราไม่เคยตรวจนะครับ
<laughs> ไม่ใช่
ตกใจ
ตร
เว้นนาน
วจจริงเพียงแต่ว่ามันมีที่มาที่ไปครับเดี๋ยวจะขอเล่าที่มาที่ไปสักเล็กน้อยละกันในการตรวจของคุณหมอก็คือโดยปกติเนี่ยคุณหมอจะตรวจโรคอะไรสักอย่างเนี่ยเขาจะมีประวัติมาก่อนถูกไหมว่าเรามาด้วยปวดท้องปวดหัวเจ็บหน้าอกหรืออะไรก็ตามพวกนี้เขาเรียกว่าอาการนำ
อืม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  อืม อืม อืม
นะครับแล้วพอคุณหมอได้อาการนำมาปุ๊บเขาก็จะมาคุยกับเราก่อนเขาเรียกว่าการซักประวัติว่าจะมีการแบบอาการอะไรอื่นๆเพิ่มไหมหรือว่าลักษณะการปวดของเราเนี่ยมันปวดยังไงปวดท้องเนี่ยปวดตื้อๆปวดจี๊ดๆปวดร้าว
อืม
มีร้าวไปที่ไหนไหมร้าวลงขาไปไหล่ทะลุไปหลัง
อยากรู้อีกอย่างหนึ่งคือใครเป็นคนบัญญัติศัพท์พวกนี้ปวดตื้อๆปวดจี๊ดๆปวดมวนๆแล้วที่งงที่สุดคือเมื่อพูดปุ๊บเนี่ยคนจะมีอาการที่แบบรู้สึกเห็นพ้องต้องกันเหมือนเป็นอุปทานหมู่ว่าใช่ใช่ใช่ปวดจี๊ดจี๊ดมันคือปวดแบบนี้
นั่นน่ะสิก็ไม่รู้ว่า
รู้ได้ไงว่าปวดจี๊ดของฉันกับปวดจี๊ดของเธอมันเหมือนกันอย่างเงี้ย
นั่นน่ะไม่รู้นะว่าใครเป็นคนบัญญัติศัพท์โดยเฉพาะภาษาไทยนะฮะต้องอาจจะไปถามราชบัณฑิตดู
เออ <laughs> ถ้า อย่างภาษาอังกฤษถ้าอย่างภาษาอังกฤษปวดจี๊ดจี๊ดคืออะไรอย่างเงี้ย รู้ไหม
<laughs> ไม่รู้เหมือนกัน
พี่เจมส์ปวดจี๊ดจี๊ดคืออะไรคะ
เออ
flashing pain เออ
เออแต่ว่าถ้าเกิดตัวตื้นอย่างเงี้ยเป็นดาว
อืม
ดาวเพนอะไรเงี้ยหรือว่าถ้าเกิดเป็นปวด
อืม
คือบางทีอ่ะต้องเข้าใจว่าเราเรียนหมอใช่ไหมใช้ภาษาอังกฤษจริงแต่บางคำอ่ะที่เราเรียนอ่ะมันเป็นศัพท์แพทย์แล้วมันไม่ใช่คำเดียวกับภาษาอังกฤษ
อืม อืม อ่า
เช่นแบบปวดบีบๆเป็นพักๆอย่างเงี้ยปวดลำไส้อ่ะ คุณหมอจะรู้ว่ามันเรียกว่า colicky pain
อ่า
ซึ่งมาจากคำว่า colic ครับ colic ที่แปลว่าลำไส้
อืม
อือฮึแต่จริงแล้วเนี่ยภาษาอังกฤษคำว่าลำไส้อะเขาก็ไม่ได้พูดว่า
อืม
colic หรืออะไรอย่างงี้แหละ
อืม
colic colon อะไรอย่างเงี้ย เออนั่นแหละก็เลยคิดรู้สึกว่าบางคำศัพท์พวกเนี้ยบางทีกลายเป็นภาษาไทยนะ
อืม
ไม่รู้อะว่าทำไม
เออ
เออใครเป็นคนบัญญัติศัพท์แต่ว่าทุกคนเข้าใจแล้วกันตามความหมาย
นั่นแหละก็งงเหมือนกันว่าทำไมทุกคนเข้าใจตรงกันวะว่าปวดมวนคือปวดขี้อะไรเงี้ย
เออ นั่นแหละฮะถ้าเกิดใครรู้ที่มาที่ไปของการบัญญัติศัพท์พวกนี้นะครับอย่าลืมไปใต้คลิปด้วยนะฮะเราจะได้รู้ว่ามันมายังไง
มวนท้อง ว่าถ้าขนาดหมอไม่รู้ไม่น่าจะมีใครรู้แล้วล่ะพี่หมอ
เขาไม่สอนน่ะไม่สอนกันเลยไม่รู้จริงๆ
เออ เออ
อ่ะครับกลับมาที่เรื่องการตรวจร่างกาย
อืม
คือถามว่ามันปวดตรวจร่างกายเนี่ยมันช่วยเยอะขนาดไหนเช่นสมมุติจะคุยกับส้มมาปุ๊บเนี่ยส้มบอกมีอาการปวดท้องโรคกับท้องเสียถ่ายเหลวถ่ายเป็นเลือด
อืม อืม
หรือว่ามีอาการหน้ามืดเวียนหัวด้วย
อืม
พอรู้อาการทั้งหมดพวกนี้คุณหมอจะมีโรคในใจละสมมติมี5โรคขึ้นมาในหัวแต่ว่าเราตัดออกไม่ได้ครับไม่รู้ว่าอาการพวกนี้5โรคนี้มันก็มีอาการเดียวกันหมดเลย
อืม อืม
คุณหมอก็เลยต้องการตรวจร่างกายครับเพื่อมาดูว่าตรวจเนี่ยถ้าเป็นโรคนี้นะตรวจร่างกายอันเนี้ยจะต้องเจอ
อืม อืม
ถ้าตรวจไม่เจอไม่ใช่โรคนี้แน่ๆ
อ่าก็ค่อยๆตรวจตามที่คิดทีละโรคทีละโรค
ใช่ครับจนกระทั่งเราตรวจของครบ5โรคที่เราคิดมาไว้ในใจ
อืม
แล้วก็สมมติสุดท้ายแล้วเนี่ยถ้าเกิดตรวจแล้วมันยังตัดออกได้ไม่หมดอีกก็ส่งไปเจาะเลือดครับไปเอ็กซเรย์ไปนู่นไปนี่ทำอะไรจนสุดท้ายเนี่ยตัดอะไรออกไม่ได้เลยค่อยวินิจฉัยว่าเป็นโรคนั้นเราก็ทำการรักษานี่คือวิธีทำให้พลาดน้อยที่สุดในการรักษาคนไข้
อืม อืม อ่า
นะฮะดังนั้นทุกอย่างที่คุณหมอทำไปเนี่ยเคาะเคาะตึงตึงโป้งโป้งเนี่ย มีผลนะฮะ อย่างเคาะโป่งโป่ง
ฟังเสียงท้องอะนะ
ใช่อย่างเคาะโป่งโป่งเนี่ยมันดังโป้งโป้งได้แสดงว่าต้องเป็น
ลม
ถูกต้องครับนะเป็นหัวข้างในมันโป่งๆเหมือนตีกลองอย่างเงี้ยใช่ไหมแต่ถ้าเกิดเคาะแล้วมันทึบๆตื้อๆลองเคาะโต๊ะดูแสดงว่า
อืม
มันทึบๆไม่เป็นน้ำก็ของแข็ง
อืม อืม
เห็นไหมคุณหมอก็มีเทคนิคในการตรวจครับเช่นก็เข้าไปโป้งโป้งโป้งแล้วก็ตึกตึก ตอนนี้แข็งละ
อืม
ไม่รู้นี่น้ำหรือของแข็งกันแน่พลิกตัวคนไข้นิดนึงถ้าเป็นน้ำปุ๊บมันก็ควรจะกระเฉาะลงไปตามแรงโน้มถ่วงขอืงโลกใช่ไหม
อ ม อืม
แต่ถ้าเกิดมันเป็นก้อนมันก็จะไม่ควรขยับไปไหน
อ่า
ฮะดังนั้นที่คุณหมอเขาแค่เคาะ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 แล้วก็จับเราพลิกนิดนึงแค่นี้แยกกันแล้วครับว่าในท้องเรามีน้ำเป็นลมหรือของแข็ง
อ่า
ถ้าเป็นของแข็งเนี่ยคิดแล้วเป็นก้อนเป็นเนื้อร้ายเนื้อดีเดี๋ยวค่อยไปว่ากันไปเจาะกันอีกทีนึงไปเอ็กซเรย์อะไรก็ว่าไป
อื ม อืม
นะฮะดังนั้นสิ่งที่คุณหมอทำเนี่ยเขาบอกเลยว่ามันมีความหมายครับเพียงแต่ว่าเราอาจจะรู้สึกว่าเรารอนานแต่ไปตรวจเนี่ยแม่งแป๊บเดียวเอง
เออ
แล้วก็จ่ายยากลับบ้าน
เออ
นั่นแหละส่วนใหญ่คุณหมอเขาจะดูโรคที่อันตรายถึงชีวิตก่อนในการช่วยเหลือนั่นเอง
อือหืออืม
เป็นไง
จังซี่นี่เอง
จังซี่นี่เอง
วินิจฉัยคนข้างหลังหน่อยได้ไหมคะ
วิจัยคนข้างหลัง
<laughs> มานี่มา
ข้างหลังคือใคร
โอ้สภาพไม่ได้เลย
เจมส์ B.O.Y ค่ะ
ตัดภาพหน่อยครับ ปิ้งมาแล้วครับกลายเป็น
ครับ
พี่เจมาแทนซองโซ่มารีนะวันนี้คู่สอง
ครับสวัสดีครับทุกคนสวัสดีครับฮะพูดไปเล่นเกมตกปลามานิดหน่อยเหงื่อออกนิดหน่อย
เหงื่อออก
เอาดีเอาวินิจฉัยวันนี้ให้วินิจฉัยใช่ไหมวินิจฉัยอะไรวินิจฉัยไงอ่ะ
ใช่
ไม่หรอกจริงๆจริงๆอันเนี้ยมันคือพี่หมอเขาทำเป็นคลิปเหมือน
อยากสงสัย
feel ว่ามีอะไรอยากถามคุณหมอไหมถาม
ใช
อ่า
เรื่องอะไรก็ได้
่
เหรอ
ถ
อะไรก็ไดู้ที่อยาก
ก
เหรอ
รู้
ใช่
แล้วเรามีวิธีการวัดภูมิต้านทานไหมว่าเราอยู่ในประสิทธิภาพที่พร้อมไม่พร้อมอะไรอย่างเงี้ยไหมมีปะ
วัด ภูมิต้านทานใช่ไหมจริงๆแล้วก็ถามมาก็ดีครับ
อ่า
วัดภูมิต้านทานเนี่ยวัดได้ยังไงเรารู้ได้ไงว่าภูมิเราต่ำหรือไม่ต่ำ
อืม อ่าอ่า
จริงๆแล้วเนี่ยการเจาะเลือดนี่แหละครับจะเป็นตัวบอกได้ นะคงได้ยินชื่อเขาเม็ดเลือดขาว
อ๋อคือแบบ คุณสมบัติของเลือดใช่ไหมอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
เม็ดเลือดขาวเลยตัวเดียว
อ๋ อ
ซึ่งเม็ดเลือดขาวในค่าปกติของเราเนี่ยเขาจะมีช่วงบอกอยู่ว่าต้องมีกี่อย่างน้อยกี่ตัวและไม่เกินกี่ตัว
อ่า อืม
แล้วถ้าเยอะไปเกิดอะไรขึ้น
แสดงว่าติดเชื้อไง
เออแปลว่ามันพยายามสู้เหรออะไรเงี้ย
ใช่ไหมเพราะว่าในภาวะปกติเนี่ย เม็ดเลือดขาวจะมีอยู่ประมาณ 4,000 ตัวถึง 10,000 ตัว ต่อสัดส่วนเลือดอะไรก็ว่าไปใ
อืม
ฮะ
ช่ไหมแต่จะเป็นค่าประมาณนี้ 4,000 ถึง 10,000 ถ้าเกิน 10,000 เป็นต้นไปเนี่ยแสดงว่าเฮ้ยร่างกายมันกำลังผลิตเพิ่ม
แสดงว่าร่างกายเรากำลังแย่มันเลยต้องผลิตใช่ไหมอ๋อ
ใช่ถูกต้องเพราะว่ามันต้องมีเชื้อโรคหรือมีอะไรสักอย่างหนึ่ง
ที่บอกว่าร่างกายต้องผลิตใช่ไหม
มัน มันถึงต้องผลิตมาเพิ่ม
อืม
แต่ก็มีครับน้อยกว่าปกติขึ้นมาก็จะเป็นโรคอีกบางโรคเหมือนกันเช่นตระกูลไข้เลือดออก
อืม
อ๋อที่แบบมันบล็อกเส้นเลือดเม็ดเลือดขาวอย่างนี้ใช่ไหมมันฆ่าทิ้งอย่างเงี้ย
ประมาณนั้นครับก็จะมีครับดังนั้นน้อยไปก็ไม่ดีมากไปก็ไม่ดีถ้าเกิดสมมุติมันน้อยเกินไปก็แสดงว่าภูมิคุ้มกันเราไม่มีไง
นะฮะ
ฮะต่อให้มีโรคอะไรมามันก็สร้างเพิ่มไม่ได้
อ๋อแปลว่าวิธีการเช็คสุขภาพก็คือดูเม็ดเลือดขาว
ฮะ ได้ด้วย
แล้วมีวิธีแบบบ้านๆไหมครับอย่างเช่นแบบว่าอย่างของผมเนี่ยผมเป็นโรคจิต สมมติว่าผมเลือดออกเนี่ยผมจะชิมเลือดตัวเอง
ชิมเลือดตัวเอง
ถ้ามีโอกาสเลือดออกผมจะชิมเลือดตัวเองแล้วถ้ามันเค็มถึงจุดที่ว่าเราใช่ผมว่านั่นคือสุขภาพดีผมคิดหลอกตัวเองแบบนี้นะอันนี้ไม่รู้จริงหรือเปล่าไม่
อืม อืม
มัน
นะครับ
น่าจริงหรอก
ต้องเค็มด้วยวะ <laughs> มัน
<laughs> ไม่ก็
เฮ้ยมันเค็มใช่ไหม
ต้องเค็ม
มันก็เค็มมันคือแบบเลือดมันจะเค็มอีกแบบปกติเลือดมันจะจืดปกติถ้าไม่รู้มีช่วงหนึ่งตอนเลือดออกมันจะฝาดๆใช่แต่
มันจะฝาดฝาดอ่า
ไม่เราว่าเลือดอะมันจะมีกลิ่นเหมือนสนิมหรืออะไรบางอย่างอะ
ใช่อะไรทำนองนั้นมันจะเป็น
อ่า
เออ
ทำนองแต่ว่าเค็มนี่คือเค็มแบบสนิมนั้นแบบมันชัดมากมันแบบว่า
อืม
มันแบบโอ้แบบโอ้เลือด <laughs> เลือดออกอะไรเงี้ยเออเอออะไรอย่างเงี้ย
นี่ที่พูดมาทั้งสองคนพูดมานี่ถือว่าได้เปิดความรู้อะไรบางอย่างให้กับคนที่ฟังทางบ้านเลยนะครับว่า
ครับ
ทำไมล่ะ กลิ่นสนิม
อ่า
เออ
จริงมันเป็นกลิ่นสนิม
กินสนิม
ใช่ป่ะ
จริงๆทำไม
ใช่ไหม
อ่า
ต้องเป็นสนิม
น่าจะธาตุลงธาตุเหล็กอะไรเกี่ยวไหม
ใช่เพราะว่าในเลือดเราอะครับเม็ดเลือดแดงของเราเนี่ย
ฮะ
มีชื่ออะไร
ฮีโมโกลบิน
ฮีโมโกลบิน
อ่า
มันคือฮีมคือเหล็ก
อ่
ดังนั้นการที่เรา
อืม
า
ได้รับรสชาติว่ามันฝาดๆหรือมีกลิ่นของเหล็กไม่แปลกครับที่จะเป็นอย่างนั้น
อ๋อ
แต่ถามว่าชิมแล้วเค็มเนี่ยเกิดจากอะไร
กู
บริเวณตรงนั้นขี้ใคร <laughs> บริเวณแผลมีขี้ใคร
ว่าเหงื่อกูว่าเหงื่อจากแผล
ถูกมันคือเหงื่อ จริง เหงื่อของเราเนี่ยจะมีเกลือออกมาด้วย
อ่
เออ
ก็เลยทำให้แปลกไม่แปลกที่มันจะเค็ม
า ไม่แต่ผมไม่รู้ทำไมแบบเหมือนเป็นสัญชาตญาณบอกว่าถ้าเกิดเป็นแผลแบบว่าก็ให้ดูดเอาไว้
อยู่เป็นหมาไง
ให้ดูดเอาไว้ เตะไว้
นั่นแหละเรื่องบอกว่า
โอ้โห อยู่ดีๆก็ให้เห่าเฉย
นั่นแหละครับดังนั้นทางที่ดีก็คือถ้าเป็นแผลเนี่ยก็ไปล้างแผลซะให้เรียบร้อย
ล้างน้ำพอ
นะครับจริงแล้วล้างน้ำก็แนะนำไหมถ้าหาไม่ได้ก็ล้างน้ำไปก่อนแหละอย่างน้อยก็คือช่วย
อ่า ปัดมันออก
กระจัดสิ่งสกปรกออกไปพวกฝุ่นพวกอะไรแต่ถ้าเกิดจะให้ดีเนี่ยก็คือล้างน้ำเกลือ
อ่า อ่า น้ำเกลือเลยนะฮะ
แต่ถ้าหาไม่ได้ก็อนุโลมครับน้ำเปล่านี่แหละไปก่อน
นะฮะ มาช่วง surprise guest เรียบร้อยแล้ว
นะ
เดี๋ยวเขาจะมีอีกหลายคน
ขอแอบ
ใช
ขอแอบไปอยู่หลังข่อแอบไปอยู่หลังกล้องก่อนแล้วกัน
ค่ะ
ได้
ถึง
โอเคครับตอนนี้น้องส้มก็ได้กลับมาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
ค่ะ
นะขอขอบคุณพี่เจมส์
พี่เจมส์ BOY นะคะ
BOY ด้วยนะครับที่มา
มาโชว์ step การดูดเลือดเมื่อเป็นแผล
นั่นแหละฮะถ้าเกิดใครสงสัยอะไรก็สามารถถามไว้ใต้คลิปนะในสิ่งที่เราคุยกันนะครับส่วนคำถามอื่นๆที่เหลือเนี่ยเดี๋ยวไว้รอแขกรับเชิญคนต่อไปดีกว่าว่าเขาจะถามอะไร
ถูก อือฮึ
นะสงสัยอะไรเดี๋ยวพี่หมอจะตอบให้หมดเลยทุกๆเรื่อง
ครับ
แน่นอนครับว่าอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมไปกด Subscribe ช่องของน้องส้มมารีนะครับร้องเพลง
ช่อง ใช่
นะ
ทำหลายอย่างค่ะ
ล่าสุดนี่อัลบั้มเพลงนี่เป็นซิงเกิลไหน
ซิงเกิล2และ
ซิงเกิลสอนแล้ว
ซิงเกิล3กำลังจะอัดในอีกประมาณ3วัน
ไอ้ยา
ต่อจากนี้
อย่าลืมติดตามได้นะครับบอกว่าเพราะมากๆจริงๆนะฮะ
ครับผม
แน่
เย้เดี๋ยวเจอกันใหม่ค่ะ
โอเคเจอกันใหม่คลิปหน้าครับวันนี้ขอลาไปก่อนบ๊ายบาย
บาย